เกมทายศัพท์โดยมช.ทูเดย์ อี พี นี้เป็นการพบกันระหว่างคณะแพทยศาสตร์ปะทะคณะนิติศาสตร์ เมื่อคุณหมอต้องมาแข่งกับนักกฎหมาย ทาย ห้า คำ คำละ สิบห้า วินาที ใครจะชนะเกมนี้ไป ไปดู ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายศัพท์กับมช.ทูเดย์
สวัสดีครับ ต้นกล้าชัยชนะครับ คณะนิติศาสตร์ปีสองครับ
สวัสดีค่ะ กุ่งกิ่งสิริสกุลจัดพล คณะนิติศาสตร์ปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ซิ่วพรวิชาทิตยากรคณะแพทย์ปีห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ เบล ประภาวีพงษ์คุณากร คณะแพทย์ปีห้าค่ะ
คิดว่าคณะแพทย์ในสายตาของเด็กนิตินี้เป็นคณะยังไง
มุ่งมั่นวิริยะตั้งใจเรียนขยันเรียนมากเลยครับ
ออกแนวเป็นพี่หมอ เป็นหมอเป็นหมอสาว
อ่า
แล้วก็เป็นตรงนี้เลย ในในภาพหัวหนูเลยนะ
อ่า
ก็คือเป็นพี่หมอแบบพี่หมอสองคนนี้เลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดไหมลูก
ก็จะวิริยะอุตสาหะตอน
จริงอยู่ค่ะ
ใกล้สอบค่ะ <laughs> สภาพจริงตอนแบบอยู่เวรหรือว่าช่วงใกล้สอบก็คือไม่ได้มาร่างนี้ค่ะ <laughs> อันนี้แบบว่านางฟ้านิดนึงค่ะ
อ่า แล้วเด็กนิติในสายตาเด็กแพทย์เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ท่องกฎหมายเยอะๆ ความจำดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ ต้องเป็นคนที่แบบจำเก่งมาก เพราะว่าแบบมีมาตราเยอะมากเลยใช่ปะ
ใช่
แล้วก็อย่างเมื่อวานก็คือได้ไปศาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือแบบหูนักกฎหมายนี่มันเท่จริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นแสดงว่าวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคณะที่จำเก่งทั้งคู่อ่าเริ่มจากการเป่ายิงชุบกันก่อนครับผม เรามาเลือกกันว่าใครจะเล่นก่อนเล่นหลัง สาม สอง หนึ่ง เป่ายิงชุบอ่า นิติเลือกว่าจะเล่นก่อนเล่นหลังฮะ
เริ่มละ
เล่นหลังไหม
เราเล่นหลัง น้องตีขอเล่นหลังก่อน เพราะว่าให้เกียรติ
แพงมาก
ขอขอให้พี่เล่นก่อน
พี่
อ่า คิดว่าคลังคำศัพท์ในหัวของพี่หมอเออ
อ่า
เต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ
ให้หนึ่งร้อยไปเลยแล้วกันค่ะ
เออ
เริ่มละ
เพราะฉะนั้นเริ่มเลยฮะ สวมคำ จับเวลา
มัสคูโลมัสคูโลที่นอนที่นอน
เออ
ที่เราผ่าที่เราผ่าเรดมัสคูโลที่เราผ่าซิว
อาจารย์ใหญ่
เออ มัสคูโลคือมันเป็นเหมือนวิชาหนึ่งที่เรียนเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อกระดูกอย่างเงี้ยค่ะต้องผ่าจากศพท่านอาจารย์ใหญ่
อ่าอาจารย์ใหญ่เป็นร่างของคนที่บริจาคเข้ามาค่ะเวลาเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็จะเอาร่างไปดองฟอร์มาลีนไว้ประมาณหนึ่งปีเอามาให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาแบบผ่าหรือว่าศึกษาอวัยวะภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเค คำนี้ได้คะแนนไปครับ คำที่สองคณะแพทย์นะครับผม และสวมคำ จับเวลาเริ่มไทย
เอาไว้ฟังปอดคนไข้ฟังท้องคนไข้
stet stet stet
ยาวๆยาวๆ
stethoscope
เออ
อ่ะ
มันคือหูฟังที่ใช้ในการแบบช่วยฟังเสียงปอดเสียงท้องหรือเสียงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอเค ห้อยละเท่ขึ้นไหมลูก
อยู่แล้วค่ะ
แต่รู้สึก <laughs> รู้สึกเท่ขึ้น
เออโอเค สวมคำจับเวลา
กินเหล้าเยอะๆกินเหล้าเยอะๆแล้วแบบกินเหล้านานๆเยอะๆตัวเหลืองตัวเหลือง
อ๋อ ดีซ่าไอ้ jaundice
โรคโรคโรค
ตับโตตับแข็งมะเร็งตับ
ชื่อภาษาอังกฤษ
ห้าวิครับ
hepato hepatomas
สาม
กินเหล้ากินเหล้า
สอง
โอ้
หมดเวลาครับ
cirrhosis
ใช่ใช่อยู่คราวนี้กินเหล้าซิวกินเหล้ากินเหล้าไทยไทยออกมาก่อน
เฮ้ยชวนกันปะเนี่ยอันนี้ชวนกันไหมไม่ได้ชวนกันอยู่ใช่ไหม
มา เซล
Alcoholic cirrhosis
ก็มันเกิดจากการที่แบบกินเหล้าสายกินเหล้าสายเมาสายขี้เหล้าหลวงอย่างเงี้ยค่ะไปกินกันแบบหนักๆแล้วคือก็อาจจะเป็นทำให้เกิดโรคตับแข็งได้ค่ะจากการกินแอลกอฮอล์
โอเคครับผมคำนี้ไม่ได้คะแนนไปนะจ๊ะไม่เป็นไร
อ
โอเคื
ม
สวมคำจับเวลา
อ่าวอร์ดไซคายวอร์ดไซคายโรคที่แบบเจอบ่อยๆเจอบ่อยๆยาว
Depression Major Major Depressive Disorder ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
เอ็ม ดี ดี ย่อมาจาก Major Depressive Disorder ค่ะ
ก็คือเป็นโรคซึมเศร้านะคะซึ่งมันก็เป็นโรคที่แบบใครเป็นก็รักษาได้ก็คือไม่ต้องกลัวที่จะไปพบจิตแพทย์หรือว่ารับการรักษานะคะรับการรักษาอย่างเร็วที่สุดเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
โอเคได้คะแนนไปครับ คำสุดท้ายนะฮะสวมคำ จับเวลาฮะ
ที่เราไปอยู่เวรออโถล่าสุด
อืม
ที่ไหนที่ไหนคะ
โรงพยาบาล
เราต้องลงไปดูเคสลงไปดูเคสลงไปดูเคส
<laughs> Emergency Department เอ่อ อี อาร์ ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
อี อาร์ ย่อมาจากอะไรนะ
ย่อมาจาก Emergency Room ค่ะ
อ๋อ ก็ อี อาร์ ค่ะ ก็คือชื่อไทยก็คือห้องฉุกเฉิน
บรรยากาศมันน่ากลัวเหมือนในซีรีส์ไหมลูก
ก็ถ้าแบบมีคนไข้ที่เมาเหล้าอาละวาดมาอย่างเงี้ยก็จะแบบแซบอยู่ค่ะ มันก็จะคนไข้ก็แบบโอ้ปล่อยห้าปล่อยห้าอย่างเงี้ยค่ะ
แซ่บนะ อ่า
โดนหรือว่าบางทีถ้าแบบมีเคสรถชนรถอุบัติเหตุใหญ่ๆมาก็จะแบบมีเลือดอยู่ตรงพื้นอะไรอย่างงี้นิดหน่อยค่ะ
ก็มีความตึงเครียดอยู่เบา
ก็จะ เซลล์ๆค่ะ
ๆคุณหมอได้ไปสี่คำสี่คะแนนครับ พร้อมนะครับผมคำแรกของนิติศาสตร์ครับผมสวมคำสามสองหนึ่งจับเวลา
ในห้องพิจารณาคดีที่จะให้ไปยืน
บัลลังก์
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่แบบเออ
ห้า
คูหา โพเดียม
สาม
อะไรอะ
เออคล้ายๆหัวเทียน
หมดเวลาครับ เดี๋ยวโพเดียมโผล่มาได้ไง
นั่นนึงนะ
อ่าดูก่อนอ่ะ
ห้องพยานเลย ไม่ใช่โพเดียม
อ่าอ่าถามตรงๆมีคำนี้อยู่ในหัวไหม
หนูไม่มีเลยปีหนึ่งอะมันยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องศาลจำลอง
แต่ก็เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
ได้ยินมาบ้างแต่ไม่คิดว่าจะเป็นคำนี้มันค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมาย
ได้ยินแล้วบ้าง ข้อพยานนะครับก็คือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า witness stand นะครับก็คือจะเป็นที่ให้พยานเข้าไปเพื่อเบิกความต่อศาลก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆคอกสัตว์ครับ
คำที่สองสวมคำ จับเวลา
เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ที่แบบเราต้องคืนเขาในภายหลัง เออเราไม่เหมาะที่จะ
ลาภมิควรได้
ถูกต้องนะครับ
เหมือนเราไปขอเอาทรัพย์เขามาแต่เราไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์นั้นเราก็ต้องคืนทรัพย์แก่ผู้นั้นไปครับ
อ๋อโอเคนี่คือลาภไม่ควรได้โอเคได้คะแนนไปจ้า
มีคนได้ครับ
คำที่สามสวมคำ จับเวลา
เป็นเกี่ยวกับการฟ้องร้องเอ่อบุพการี
คดีอุทลุม
ถูกต้องนะครับ
สรุปง่ายๆนะคะคดีอุทลุมเนี่ยก็คือเป็นคดีที่กฎหมายได้สั่งห้ามไว้ก็ยกตัวอย่างเช่นบุตรเนี่ยไม่สามารถฟ้องร้องบุพการีของตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือทางอาญาค่ะ
โอเคซึ่งคำนี้ได้คะแนนไปนะจ๊ะ คำที่สี่ของเรานะครับผมสวมคำ จับเวลา
เฉลยข้อสอบแต่ตอบไม่ตรง
หักธง
ถูกต้องนะครับ
คือเวลาเราเขียนสอบข้อสอบเนี่ยอาจารย์ก็จะมาเฉลยข้อสอบก็คือจะเรียกเฉลยนะว่าธงเด็กนิติถ้าตอบไม่ตรงเฉลยก็จะเรียกว่าหักธงครับ
ก็คือคณะเราเนี่ยข้อสอบทั้งหมดนะคะเป็นข้อเขียนและทีเนี้ยการที่เขามาเฉลยอ่ะก็จะทำให้เราไม่มีข้อติดค้างแล้วเราจะได้แบบอ๋อรู้ละว่านำไป
พิจารณาตัวเอง
พิจารณาตัวเองว่าฉันจะ
ว่าจะทำยังไงต่อกับวิชานั้นๆครับ
ใช่จะ drop หรือถอนหรือจะยังไงอะไรแบบนี้
โอเคคำนี้ได้คะแนนไปครับ คำที่ห้าคำสุดท้ายนะครับผมถูกเพื่อเสมอผิดแพ้เลยถ้าพร้อมแล้วสวมคำจับเวลาฮะ
มาตราสิบเก้าแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เรียนแล้วเหรอ
อะ
เดี๋ยว
อายุอะ
บรรลุนิติภาวะ
ถูกต้องนะครับ เอาไว้มามาตราสิบเก้าเลยตาลอยเลยเพื่อนนะอะ
ก็คือจะเป็นช่วงอายุนะครับที่กฎหมายกำหนดให้พ้นจากภาวะผู้เยาว์ก็คือจะมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือว่าเอ่อเมื่อชายและหญิงมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับและทำการสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายครับก็จะบรรลุนิติภาวะครับ
และสรุปแล้วนิติได้ไปสี่คำสี่คะแนนผลวันนี้เสมอกันนะครับ ทั้งสองคณะฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจเข้าคณะตัวเองกันหน่อยนะฮะ
คณะแพทย์ของเราเรียนทั้งหมดหกปีด้วยกันค่ะ
เข้มๆเลย
เข้มๆค่ะก็คือจะเรียนเยอะกว่าคนอื่นนิดนึง
ต้องสู้ชีวิตไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้ <laughs> สู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าตั้งใจแล้วอยากแบบมีความฝันจริงๆคือทำให้สุดค่ะไล่ตามความฝันของตัวเองให้ได้แล้วก็ มาสนุกไปกับคณะแพทย์ด้วยกันนะคะ
ทำไมเหมือนยิ้มไม่ค่อยออก <laughs> มันสนุกจริงๆมันสนุกจริง
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่มีความสนใจทางด้านของกฎหมายรักในสายสังคมนะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะเข้ามาเป็นครอบครัวของคณะนิติศาสตร์ของพวกเราค่ะคณะเราเนี่ยเป็นคณะที่อ่านหนังสือค่อนข้างที่จะหนักหน่วงก็เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะก็อยากให้น้องๆสู้ๆเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
คณะนิติศาสตร์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นคณะที่เน้นจำอย่างเดียวแต่ความจริงแล้วก็คือนอกจากจะจำแล้วก็ต้องเขียนคำตอบเขียนข้อสอบให้ถูกหลักการเขียนของกฎหมายด้วยครับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าคณะนิติศาสตร์ก็ สู้ๆครับ แล้วก็ไว้มาเจอกันในคณะนิติศาสตร์ครับ
โอเคครับผมอ่ะการแข่งขันเสร็จสิ้นจับมือซึ่งกันและกันหนะครับผมเพื่อมิตรภาพมา
ขอบคุณค่ะ
และบายบายคนดูหน่อยลูกบายบาย
บ๊ายบาย